สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมสิงห์ขอนนอนอยู่นาครับ มื้อนี้พ้อกันวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่บ้านสวนตาสิงห์ครับผม มื้อนี้หยุดพี่น้อง ฝนตก โอ้ย ตกแต่เมื่อวาน ตั้งแต่วันที่ 1 แลงงาน ตกตั้งแต่แลงเมื่อวานนี่มาฮอดมื้อนี้พี่น้อง นี่ก็บ่าย 2 บ่าย 3 เนาะ ฝนก็ยังตกอยู่ มื้อนี้ก็เลยหยุดครับ มื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวข้าว พี่น้องที่เป็นเจ้าของนาก็อดใจเด้อครับเด้อ ให้ฝนเซาก่อน ให้ฝนหยุดก่อนค่อยไป วันที่ 3 ครับ วันที่ 3 อาจสิแดด ก็ค่อยออก มื้อนี้ก็หยุดเกี่ยวไปหนึ่งวันครับผม มาเบิ่งน้ำบัดทีนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ นาเพิ่นเกี่ยวแล้วหมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่ตัวเฟือง ของผมยังบ่ได้เกี่ยวอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ เทิงเขียวเทิงเหลืองผสมผสานกันไป ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนาปังครับ แต่ว่าหม่องอื่นเกี่ยวแล้วหมดแล้วล่ะ เหลือของผมก็ยังบ่ได้เกี่ยว เดี๋ยวเห็นอยู่ชายต้นไม้นี่พี่น้องเห็นบ่ เหลืองๆ เทิงเหลืองเทิงเขียวผสมพุ้น พู้นของผม เหลียวขึ้นไปสูงๆ พุ้น เลยสระขึ้นไปพุ้น เหลืองนั่นล่ะ ว่าสิเกี่ยววันที่ 4 ที่ 5 นี่รอ 8 บาทอยู่ ตอนนี้ก็ใกล้สิ 8 บาทแล้ว รอราคาจักหน่อยค่อยเกี่ยวครับ ก็เลยพาชมบรรยากาศวันที่ฝนตก วันที่ 2 พฤษภาคมครับ มื้อนี้ ปี 65 ฝนมาหัวปีพี่น้อง ฝนดีคัก โอ้ย ฝนหยังกะดอกกะเดี้ย ตอนนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศครับ วันที่ฝนตก ก็ฟังดนตรีไปนำ คลอไปนำเนาะพี่น้องเนาะ นอนเบิ่งไปนำบรรยากาศฝนตก โอ้ย อยู่ในห้องบ่ไปไสมาไสพี่น้อง ฝนตก บรรยากาศจี่ข้าวแน่ เผามันแน่ กินอยู่บ้าน โอ้ย นี่แหละข้าวผมเนี่ยครับพี่น้องนี่ แถวเดียวเนี่ยยังบ่ได้เกี่ยว เหลืองเบิดแล้ว หม่องนั้นไปขอบเบิดละ หม่องเขียวก็เขียวครับ หม่องเหลืองก็เหลือง พอเกี่ยวก็พอเกี่ยว หม่องบ่ได้พอเกี่ยวก็บ่พอเกี่ยว สงสัยสิเกี่ยวให้ไกลพุ้นละ อันนี้หันมาครับ ทางนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วแล้ว น้ำพญาปอด นา สท. สำลี น้ำขาวจานพานอยู่นี่ เดี๋ยวของผมนี่แถวเขียวๆ นี่ยังบ่ได้เกี่ยวครับ ตอนนี้พาเบิ่งบรรยากาศย้อนหลังกลับมาว่าที่นี่ มาหันนี่เดินหน้าขึ้นไปทางดอนสาด บาดนี้หันหน้ากลับมาหาบ้านสวนครับพี่น้อง ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ช่องสิงห์ขอนนอนอยู่นา ซอยกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ท้าวสิงห์ขอนนอนอยู่นา ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับที่ท่านที่เข้ามาชม ตอนนี้ก็พาไปเบิ่งบรรยากาศก่อนครับพี่น้องครับ เชิญครับผม